ฮอดลูกฮอดหลานอีหลีลูกหลานมาเยี่ยมมายามแล้วก็ขอให้ลูกให้หลาน ได้มีของฝากจากปู่ในเด้ออันใดที่มันได้อันใดที่มันจบจบงามงามอันใดที่ปู่ว่าโอ้ยอยากต้อนลูกหลานได้อยากต้อนอีหลานหน่อยอยากต้อนลูกต้อนหลานซุ่มมาเยี่ยมมายามก็ให้มาตรงๆดีๆงามๆเด้อปู่เด้อลูกหลานจะได้มาเยี่ยมอีกเมื่อนี้วันนี้เอาซ้ำนี่ซ้ำลูกหลานมาหานี่ซ้ำปู่อยากได้นี่ซะก่อนคันเป็นจังบุญจังกุศลแล้วก็จังพ้อกันอีกเด้อลูกเด้ออันลูกหลานสิมาเยี่ยมปู่อีกเด้อเจ้าค่ะเมื่อนี้เอาจังสี่เด้อปู่เด้อสาธุสาธุสาธุ
สาธุสาธุ
ปู่เพิ่นสิให้โชคให้ลาภลูกหลานเนาะ
เอิ้นลูกเอิ้นหลานมาแวว่าซั่นเด้ สะแม่นสะอ่อน โอ้ มื้อนี้จัดให้เต็มที่เด้อปู่เด้อ
สูบออกไปไกลนะ
อุ้มลมขึ้นไปทาง
ลงไปทางนั้นเอายาสูบมา
ปู่สูบแต่อีหลาน้อยบ่สูบ
เอา
หลาน้อยมันบ่มักยาสูบ
ควรไปทางนั้น
กูก็บ่มักดอกแต่มันมัก
อหย่างล่ะคือเว้า
มันมัก
คือเว้าบวกกัน
อย่าสูบมักปู่บ่
ยาสูบมักปู ปูก็เลยได้มักยาสูบตัว
จังมาดีแต่ว่า ปู่บ่มักยาสูบแต่ยาสูบมักปู่ว่าซั่น มีความหมายคือกันบ่วะ
ปู่เว้าแห้งๆได้เด้อปู่เด้อลูกหลานบ่ได้ยินเสียง
อ่ะ ปลุกทวนปลุกทวนรถปู่
ปู่สูบยาแล้วพุ่นล่ะปู่จังสิคุยกับลูกกับหลานเนาะ
ไม่ธรรมดาแล้วเนาะ
ไม่ช่วยอีได้สูบเนาะคนเขามามันก็มีแต่ช่วงงานช่วงการเนาะ ช่วงธรรมดาปกติเขาบ่ใครมีเนาะถ้าบ่มาขอ
บุญบั้งไฟยายเฒ่าก็มาอยู่ได้ล่ะ
อ๋อมันกระโดดเราไว้ยาย
เห็นเขาเจ้าว่าบุญบั้งไฟไปหาปู่กันน่าสิเนี่ยก็ได้มาฟ้อนแห่บั้งไฟอยู่ได้ล่ะปู่ เป็นยังไงยายเฒ่าฟ้อนงามบ่ปู่
มันหลายคนเนาะบ่ได้เบิ่ง
เออบาดนี้
เบิ่งแต่ผู้สาว
ตั้งใจเบิ่งแน่เด้อ
แต่งตัวงาม
เขาเจ้าเอาหอดสร้างกันตัวมา ตั้งอกตั้งใจเบิ่งลูกเบิ่งหลานเบิ่งยายเฒ่านำแน่
ๆ
เอายายเฒ่า
จังซี่ก็เบิ่งได้นี่เบิ่งได้แล้วนี่
แต่
แต่ว่าคนมันบ่หลายเนาะ
เอาสั่นบ่น้อยใจดอกสั่น
จังซี่เห็นว่าเออมาจังซี่เห็นว่าไผมาแน่เนาะ หน่อยๆคน
จำได้บ่ปู่
แซ่บบ่ล่ะยาสูบยายเฒ่าพันมา
แซ่บ
ปู่สูบยาแซ่บบ่น้อเนาะ
แอีหลาน้อยว่าสูบหลายๆปู่
อืม
มันว่าบ่มักอยู่ว่าซั่น
บ่
ต่อให้กับวินปู
เพิ่นน่ะใบลาน
คือมาเฮ็ดหยังน่ะ
ใบลานเด้นี่ปู่นี่ตั้งแต่กี้ปู่ไปโรงเรียนปู่ก็เขียนใส่จั่งซี้เดะนี่เขียนใส่ใบลาน
เขียนใส่กูมีแต่ถ่านไฟนั่นแหล้วเขียน
โอ๊ ยเอาหยังเขียนก็ช่างว่าแต่เขียนเป็นโต
อืม
อันนั้นก็แทนขี้ถ่านไฟดิ
อือ
บ่
ปู่
อืม อืม ได้
อันนี้น่ะบ่หายากส่ำขี้ถ่านไฟเด้ปู่
อืม แม่นบ่
แม่น
อืมอันนี้ติ
ว่าแต่มีอัดไปซื้อเนาะ
เออ เอาอันรัชกาลที่10พู้นแหล้วไปแลกเอา
อืม เนาะเอาอัดเด้
เอาอัฐไปแลกเอา
อืม
ดอกไม้ที่ปู่นี่คือสิคักเนาะนี่ บ่ทันได้หล่นไปไสแม่นบ่ปู่ดอกไม้
อืมบ่เห็นได้โด๊นไปใส่
โอ ยเอามาหว่านเอามาโปรยให้ลูกให้หลานแหน่เด้อดอกไม้ทิพย์ปู่เอ้ย
กูมาขอเทแลกูสิให้สู้ไปเลยสามตัว
สาธุสาธุสาธ
อุ้ยสา ธ
สาธุสา
ุ
ุ
ธุ
ไอ้มันนี่หลาน้อยมันก็สิมาเฮ็ด
พี่น้อง FC เตรียมสมุด
เอา
ม่วนๆคือจัง
ปากกาไว้นำเด้อครับ
หัวหมูไว้กูเด้อกับยาสูบเพราะนั้นล่ะ
โอ
ว้ายคันได้
เอา
้
ผู้ใด
มาแล้ว
อ๋อปู่สิเอาหัวหมู
สิบ่จัดเนาะ อืม
อืมกูก็อยากกินนะเหล้าขาว
คันบ่ได้ก็สิได้แต่หางหมูก็บ่ได้เด้อ
อยากกินเหล้าขาวว่าซั่น
เหล้าขาวเป๊กหนึ่งก็ได้ดอก
โอ้บ่ยากดอก
ได้ แต่ว่าว่าแต่โชคแต่หมานคันบ่โชคตัวปู่ให้น่ะบ่ได้กินเด้อ
เอ
อืม
อกูรู้อยู่ดอกเนาะ
หางหมูก็บ่ได้บ่ว่าแต่หัวหมูเด้อ
เอาคนที่เขาขูดออกไปก่อนเนาะ
ไปใกล้เคียงเขาบ่ได้แล้ว
ได้เลย เออกูก็รู้อยู่ดอก
โอ๊ยส่ำหัวหมูนี่ปู่เอ้ย
ย่างไปใกล้เคียงเขาบ่ได้แล้วก็มีด
อืม อัน อันน้ำจันทน์นี่แฮ่งบ่มีแมงงองแงงแฮ่งเอามาง่ายอันนั้นก็ได้
แฮ่งเอามาง่ายว่าแต่มีอัดไปแลกเนาะ
อืมเดี๋ยวกูให้อัดซูไม่ได้ไปแลก
โอ๊ยสาธุเป็นจั่งบุญแม่ถอน
เอาตั้ง ขาปูซะเด้อ
อืม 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 อืม
สาธ
อ๋อสาธ
สาธุสาธุ
ุ
ุ คันแม่นแท้นั่นได้คักเด้อหัวหมูนี่ปู่เอ้ย
กับน้ำจันนี่ติ
อืม
โอ้ไปรวยรวยไป
สาธุสาธ
สา
สาธุสาธุ
รวยกันเบิดสุคนเด้องวด
เจ้าค่ะ
สาธ
สาธุสาธุ
ุ
ได้มาหากูงวดหน้า
เจ้าค่ะ
ได้มาลดละสัว
เอ้ย
เอาหัวหมูไม่กูโลดเลยเด้อ
โอ้ย
น้ำจันเอามาโลด
กินลองเบิ่งซั้นแหล้ว
ย่าสุกโอ้ย
จักไผเป็นไผแล้ว
ปูหยังน้อนี่เนาะปูห้วยยางบ่
อ๋อสู้เอิ้นปูหยังล่ะสู้อยู่นี่อยู่นั่น
เอิ้นปู่ห้วยย่างแล้วปู่บ่รู้จักชื่อปู่แหมปู่อยากหัว
โอ้ย หวยย่างกับหวยย่างไปรถไป
เอาก็อยากซื้อรู้ชื่ออีหลีปู่อยู่ดิล่ะปู่ลูกหลานก็ได้
ปูคำมี
พ่วนน่ะ
พูนน่ะบู๊ยคือเป็นตาล่ำตารวยปู่คำมี
ป๊า ดอืม
รับรอง
ก็ว่าจั่งซั้น
ปูคำมี
สู้ได้คำมีนะ
ได้แหม อืม
สาธ
คันว่าจั่งซั้นได้แหม
ุ
ให้ลูกให้หลานได้จำได้จื่อได้แหม มาฮอดแล้วไปหาปู่ข้าน้อยกันเด้อปู่คำมีก็สิได้ว่าตั่ว
บ้านปู่งามแต่ที่บาทนี่นะ
บ้านปูน่ะ
บาดนี้แหล้วบาดสิได้
คันแม่นนั่นนั่นสีแดงวงตรงพุ่นดิบาดนี้เนาะคัน
อืม
ถือ
มาม่วนมาล่ำให้กูได้ละสัว
บ้านปู่
นั่นจั่งซั้นตั่ว
นั่น
สิจัดให้โลดแหล้ว
ไปล่ำหม่องพุ่นมาแล้วก็มาล่ำหากูแน
นั่นแห่ล้ว
งวดหน้าเด้อ
นั่นล่ะเขาเจ้าเป็นบุญนั่นเบิ่งเอาโลดคันเจ้าของนั่นปู่นั่นให้ลูกให้หลานถูกนั่นน่ะลูกหลานก็สิหาแนวมาเฮ็ดคือบุญอยู่หม้องหั้นวั่งหนึ่งนี่ล่ะ
ไม่ ให้เธอแล้วยายเฒ่าไปซื้อให้มันได้โลดล่ะ
สาธุสาธ
สาธุสาธุพี่น้อง
ุ
สาธ
FC ก็แคปหน้าจอไว้เลยเด้อครับทั้งเพจครับ
ุ 961เด้อปู่ให้961กับ05
เอาจังซั่นล่ะเนาะ
เจ้าค่ะเจ้าค่ะ
ครับสาธุสาธุเอาปูก็สิไปแล้วเด้อบาดนี้พี่น้องเอาสาธุสาธุเดี๋ยวค่อยเบิ่งครับ
สาธุ มนต์ปู่
หิวข้าวปู่ก็หิวข้าว
อีหลาน้อยหิวข้าวปู่
ปูไปแล้วครับบาดยังแต่ยีหลาหน่อยบาดนี้
โอ้เลขปู่ก็งามคัก
ปู่ไปแล้ว
โอ้โห
ลองเบิ่งเอาเนาะค่ะเนาะ
โอ้ เหลือแต่อีหลาน้อยบัดนี้ <laughs> โอ้
เดี๋ยวแต่อีหลาน้อย ลองเบิ่งว่าปู่ให้โชคให้ลาภเรานะคะเนาะเพราะว่าขี่รถผ่านมาแล้วเพิ่น
ครับ
มาว่าซั่นว่ากลับมาหาปู่แหน่เด้อว่าซั่นก็เลยได้เข้ามานะคะ
โอ้
อืม
โอ้
ก็เลยน้องแพนว่าเอ้าแล้วงานพุ่นก็เลยว่า ได้เลยแวะมานั่นล่ะค่ะ
ครับครับโอ
สูอยากได้โชคได้ลาภว่าซั่นเอาแนวโชคได้ลาภก็มาแล้วแหล้วเนาะ
้
จ้าปู่เอิ้นใจว่ามาแวะในเด้อติ
ค่ะมาแวะนี่เด้อว่าซั่นก่อนกลับจ้า
เอาสาธุสาธุ
ปู่คำมี
ปู่คำมี
ปู่คำมีว่าซั่น
ปู่ไปหัวย่างนี่
จ้า
โชคห
ปู่
แหละครับ
มานนำกันเด้อค่ะเนาะ
ไปหน
FC งวดนี้
ครับครับโอ้
จ้า
<laughs> ค่ะ
สาธุสาธุ
ค่ะขอบคุณค่ะน้องแพนขอบคุณค่ะ
ก็ขอบคุณน้องแพนหลายๆเด้อครับขอบคุณครับ เดี๋ยวพี่น้อง FC เดี๋ยวคอยเบิ่งตัวเลขเด้อครับ
ปู่คำมี อยู่ปลายห้วยยางเด้อ เอา
เดี๋ยวจะพาไปเบิ่งหม่อง
อืม
นี่เด้อครับ สถานที่ของปู่คำมีครับ
ปู่อยากกินน้ำจันทร์
น้องแพนกายมาปู่เพิ่นเอิ่นใส่ว่าซั่นครับ ในความรู้สึกของเพิ่นเด้อครับ เพิ่นเป็นผู้สัมผัสได้เนาะ
ปู่เมตตาสงสารนั่นล่ะจังค่อย
นะปู่ก็สิเมตตาสงสารเฮานี่ล่ะพี่น้อง
เพิ่นเอิ้นใส่ลูกใส่หลาน
งวดนี้คิดว่าจังได้ก็
เพิ่นเอิ้นใส่เฮาเฮาก็บ่ได้ยินเนาะ
แตกแน่ครับ แตกแน่
เป็นบุญเป็นกุศลแล้วปู่เมตตาสงสารเอิ้นมาหา
อ้าวสาธุสาธุให้เป็นบุญเป็นกุศล
สามตู่
เด้อพี่น้อง FC เพิ่นสิได้
ซอยท่าสีติ
มาซอยท่าสีมาเฮ็ดมาสร้างนำเด้อปู่เด้อ
เขาเนาะ
ให้เลขเขาเด้อปู่เด้อ
ได้กินฮอดหัวหมูกับอันอิหยังก่อกับอันน้ำจันทร์
คันบ่โชคบ่มันก็บ่เห็นฮอดหางก็ยังว่า
คันบ่โชคมันก็บ่ได้มาหาแล้วเนาะ
พี่น้องนี่เด้อตัวเลข
มาล่ำให้กูนำแน่เด้อว่าซั่น
961 กับ 05 ครับ 961 กับ 05 ตัวเลขแนวทางสำหรับมื้อนี้
ตัวหนังสืองามคล้ายๆอันปู
สิแม่นอีหลาน้อยนี่ลำงามคักว่าปู่จังอยากให้มาลำ
อัน ปูเขามีไอ้ปูไอ้ทองมาเนี่ยโดนซื้อเพื่อนไหมเนาะโดนซื้อ
เออแม่น
แม่น
งาม บางคนก็แบบเขียนทาเขียนนั้นบ่ออก
เขียนเบิ่งบ่ออกเนาะเบิ่งบ่รู้
มากก็มี
อืม
พี่น้อง FC แคปหน้าจอเลยเด้อครับ
เขียนงาม
เดี๋ยวพศก็สิขออนุญาตลงเวทีตรงนี้เลยครับ ถ่ายคลิปเด้อพี่น้อง FC ครับ ตัวเลขแนวทางของปู่คำมีครับ ที่น้องแพนเพิ่นสัมผัสได้ครับ เพิ่นบอกว่าปู่เอิ้นมาหาอยู่นี่แหละครับ เพิ่นเอิ้นมาหา ตัวเลขแนวทางมื้อนี้ก็ได้ 961 05 เข้า96105 ครับ เอาถ่ายคลิปแล้วให้พี่น้องโชคดีทุกผู้ทุกคนเด้อครับ ขอบคุณที่เขามาให้กำลังใจ ขอบคุณที่ เขามากดไลค์กดแชร์ครับ สำหรับคลิปนี้คือเฉพาะแค่นี้แหละครับท่านผู้ชมครับก็ขอให้พี่ให้น้องเฮาโชคดีทุกผู้ทุกคนเด้อครับ ความเจ็บอย่าให้ได้ความไข้อย่าให้มีเด้อครับ ให้มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงทุกผู้ทุกคนครับโชคโชคหมันหมันครับพ้อกันใหม่ในคลิปหน้าครับ โชคดีครับ สวัสดีครับ